หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ก็ขอเสนอสำนวนนะคะที่เกี่ยวกับงู พูดถึงงูนี่น่ากลัวนะคะคนก็พูดถึงมันจะเอาสำนวนที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆเนี่ยมีช้างหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรมาเนี่ยนะนี่มีงูนี่เราดูสิสำนวนที่เกี่ยวกับงูเนี่ยก็หมายถึงอะไรกันมั่งมันก็มีสำนวนที่เราเคยพูดไปแล้วเมื่อคราวก่อนเนี่ยคำว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็ งูไม่มีตีนอ่ะไก่ก็ไม่มีนมอ่ะนะเพราะฉะนั้นไก่ไปเห็นตีนงูเห็นนมไก่มันก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างรู้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งกันและกันดีอันนี้นะไปเห็นทางซึ่งกันและกันนะ อันนี้เวลาก็พูดเนี่ยไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ชมนะโดยมากมันจะเป็นคนขี้โกงคนที่ไม่ดีนะแล้วคนสองคนเนี่ยเป็นคนแย่คนแย่คนเลวคนเลวมาเจอกันบอกไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่อันนี้ก็เป็นโจรนะอันนั้นก็เป็นขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แปลว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะนี่ขว้างงูไม่พ้นคอท่านผู้ฟังลองนึกดูนะคะเราจับงูมานะคะเราก็ขว้างไปอย่างไกลเลยนะฮะไอ้งูมันดันไม่ไปไม่พ้นมันดันกลับมารัดคอเนี่ยนึกถึงภาพเลยคะงูเนี่ยอยากจะทราบอันนี้ไม่พูดไอ้งูอะไรแมมบ้าที่คนก็ชอบเลี้ยงตอนน้ำท่วมสีเขียวสีเขียวแล้วไม่เกี่ยวนะฮะงูเนี่ยคนร้อยคนเนี่ยชอบงูสักคนเนี่ยทั้งยากถูกไหมฮะคนอยากจะเขี่ยมันทิ้งแน่ๆไอ้งูนี่น่ากลัวตอนนั้นเลยนะฮะขว้างงูงูนี่ก็เป็นความเปรียบถูกไหมสิ่งที่เราไม่อยากได้เลยเนี่ยนะเราไม่อยากได้ไม่อยากเอาเลยเนี่ยนะก็อยากจะเหวี่ยงมันไปแต่มันเหวี่ยงแล้วไม่พ้นคอมันก็ต้องกลับมาอีกเนี่ยมารัดคอเราไว้เนี่ยมันหมายถึงสลัดความเกี่ยวข้องไม่พ้นตัวเลยนะไม่อยากได้ไม่อยากเอาเนี่ยนะมันก็แบบมาติดกับเราจนได้ทำให้ต้องหนีไม่พ้นนะไอ้เรื่องเลวร้ายเรื่องที่เราไม่อยากทำไอ้เรื่องที่เราไม่ปรารถนาเนี่ยมันก็กลับมายุ่งเกี่ยวเราจนได้เนี่ยเขามีความรู้งูงูปลาปลานะงูงูปลาปลาเนี่ยแปลไม่เป็นชิ้นเป็นอันตอนนี้มันไม่ใช่มีความรู้แบบงูความรู้แบบปลานะฮะมันก็แปลว่างูกับปลาเนี่ยมันก็คือไม่ได้พวกเดียวกันไม่ได้ใหญ่นะมันเป็นเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆไม่เป็นชิ้นเป็นอัน นะงูกับปลา ตอนนี้มีอีกอันหนึ่งนะคะนี้เราพูดถึงอันตรายต่างๆนี้นะมีอยู่อันหนึ่งนะฮะไอ้เฒ่าหัวงูนะแกนี่เป็นไอ้เฒ่าหัวงูเราก็จะล้อกันนะมีรูปตัวเป็นคนหน้าเป็นงูทำไมถึงเรียกเป็นไอ้เฒ่าหัวงูนะไอ้เฒ่าจะเป็นไงคะแกอายุมากมีเล่ห์เหลี่ยมนะโดยเฉพาะเรื่องการมีทางด้านกามเนี่ยนะไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยมันไอ้แก่ได้เมียเด็กเนี่ยมันไม่ใช่แก่ไปจีบเด็กไอ้เฒ่าหัวงูเนี่ยชอบเป็นจีบเด็กอ้อไอ้แก่เนี่ยนะชอบจีบเด็กแล้วเรียกไอ้เฒ่าหัวงูนะไม่เจียมตัวต่างๆเหล่านี้นี่ก็จะเห็นได้ว่าสำนวนนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นงูเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มาจากวิถีที่เราเห็นนั่นเองนะคะเรื่องเป็นเรื่องของจริงนั่นเองนะคะเอามาให้ดูนั้นหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ing-orn สุภานิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5